ประดับดาวออนทัวร์นะครับผมประดับดาวออนทัวร์น้ำตกอะไรวะ น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นกาญจนบุรี อ้าว Huai Mae Kamin นะครับผม
ไอ้ขอเสียงเก่งหน่อยขอเสียงเก่งหน่อย
เก่งมาแล้วครับ
เดินมาหงอยแดงแล้ว
เก่ง
โดนหลอกมา
ถามเก่งอาการเป็นไงไหนบอกหมอสิ แล้วเราขึ้นจะไหนนี่
ข้ามไปเลยดีกว่า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไปเถอะครับข้าม
กดกด skip กด skip
หน้าแม่งแม็ก
พบกันแล้วเลย Happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
คุณจะคิดครับ
นี่สัมภาษณ์คุณแป๊ะดีกว่า คุณแป๊ะครับ ในฐานะที่คุณแป๊ะมาแล้ว คุณแป๊ะจะพาเราไปที่ไหนครับ
ไกแป๊ะไกแป๊ะ
เนอะไรนะ navigator
นาวิเกแป๊ะ
เนวิเกแป๊ะ ไกด์ท้องถิ่นไกด์แป๊ะ มีออฟนะครับแล้วก็อาร์ม ไอ้เก่งเดินหน้าหมาหงอยอะไรเนี่ย ปัญหายังไม่จบสิ้น
สรุปว่าตอนนี้เราก็ยังเดินต่อนะครับ ยังไม่ถึงที่หมายนะครับ ไม่รู้แปะจะพาเราเดินไปถึงไหนนะครับ ต้องรอดูต่อไปครับ
เก่งหน้าตา ยิ้มแย้มหน่อย มีอะไรจะฝากถึงน้องไหมฝากผ่านกล้องได้นะ
จำกูได้เปล่า
กูไง ใช่หรือ
ใช่หรอ
ครับผมก็ขึ้นมาถึงนะครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นที่แป๊ะบอกว่าสวยนักสวยหนา ตอนนี้ก็ต้องดื่มด่ำชมบรรยากาศต่อไปครับ
Down, can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is
ครับเมื่อขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นก็เห็นได้ว่าเป็นห้วยสมชื่อครับมีแอ่งน้ำเล็กๆน้อยให้เราเล่นนิดเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูว่าแปะจะทำไงต่อครับ
เอาเพิ่งทำทางรถคนทำทาง
เราเดินทางกลับนะครับ
เดินทางกันแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับประทับใจจริงๆเลยครับสุดยอด
ไปดูข้างล่างกันไปดูข้างล่างกัน
ข้างล่างนะทำเล่นไม่ได้ มา
โดยการ
โดยการอะไร เปลี่ยน เนี่ยนี่ได้ไปเลย
ดูตรงนี้อะไร มีถ้ำกัน
เอาผมเรากำลังเดินทางนะครับชั้นไหนแปะ สามใช่ไหมครับ ครับผมจะไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อนร่วมทางครับผม
What happiness is to you. Hey, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.
ไหนตกลงว่าพือผ่านไหม
เคกว่าเดิมเยอะ
If you feel like that's what you want to do. Come on.